เอ็นะ ว้าว เรา ไม่ใช่ละ เรามายืน คนอะไรมายืนตรงนี้แย่ แบะ เป็นเราต้องรีบเข้าบ้าน เปิดเข้าไป เข้าไปอีกกัน โถโถโถเชโอ้ย เปิด เปิดไม่ได้ เชียร์เบอร์อยู่ ชักโครกอยู่ไหนเนี่ยชักโครกชักโครกชักโครก นั่นไง กระโดดไปนี่ ไม่ใช่ปวดฉี่เนี่ย มันเข้าไปยังไง ครับถาม อันยืนฉี่ นี่ อิจระ ตัวชักโครก มันยังไงเนี่ยเอาไปละ ดูนี่ ฉันอยากเก็บของนะ นี่ไง